ทีกั๋นเนี่ย เอา พร้อมแล้วเนาะ ครับ ต่อจากนี้ไป 4 นาที ทีมงานฝนแสนห่าจากวัดสว่างอารมณ์ ถ้าพร้อมแล้ว เมตตาฟังเสียงครับ
มันซ้ำมากับอายุอย่างเงี้ย เอ้ย
เอ๊ะ จ้างฟ้อนมีป่ะ
ไปแล้ว เอาถุง เอาถุงซุบหัวอย่าไปเลย ปัด พ่อมึงอยู่บ้านนอกอะ มันจะอยู่เยอะ ปุ้น
2 นาทีสุดท้ายครับ ธงเหลืองขึ้นแล้ว จังหวะหน่อยครับ มอบหื้อพิธีกรบ่ บ่ใจ้ มอบ โอเค โอเค แต่มอบหื้อพิธีกรต่างหากกั๋น เรียนเจิญนะครับ 30 วิสุดท้ายครับ เตรียมตัวครับ เร็วๆ ฮะ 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 ปี้น้องแม่ตาวใหม่กับปี้น้องเดียวกั๋นนะครับ ฮะ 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 10 วิสุดท้ายครับ เตรียมตั๋วเด้อ เฮ้ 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 ซ้ำเต็มตี้ เอาแฮงข้าวต้มออกมา เอาแฮงข้าวต้มออกมา หมดเวลาแล้ว